เอาละครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกคนสาวก ultraman ทุกคนนะครับ เอาละวันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Ultraman Legends นะครับผม อ่า วันนี้เรา จะไปซัดกับกาทาโนซอกัน อ่า โดยที่ผมจะเอาไปสู้ด้วยเนี่ยสำหรับวันนี้ก็คือ dark saki นะครับผม ตัวนี้เลยนะ วันนี้ผมก็ใส่ของให้แล้ว คริสตัลก็ใส่ให้แล้ว แต่เป็นคริสตัลธรรมดา สีเหลืองกับสีแดง นิดๆหน่อยๆนะครับผม อัพประมาณหนึ่งนะครับผม เพราะว่าของยังไม่พอนะ แต่ประมาณนี้ก็ สี่แสนเก้า นะครับผม พลัง สี่แสนเก้า ของลุงทุกอันนะครับ อ่ะ มาวันนี้ กาทาโนซอ ผู้ควบคุมความมืด นะครับ สำหรับวันนี้มันก็จะได้เป็น นอตัน dark saki เบเรียล แล้วก็ ดักออฟ แล้วก็จักรัดจักเลอร์นะครับผม ที่เป็นชาวจักรวาลนะครับ มาเดี๋ยวเราจะ เอา dark saki ไป เบเรียลพ่วงไปด้วย แล้วก็ดักออฟ แต่ดักออฟผมไม่ได้ใส่ของนะ เพราะว่า ผมจะเน้นไปที่ dark saki แล้วกันนะครับผม อ่า ส่วนเบเรียลก็ไว้ช่วยเฉยๆนะครับผม แต่เราจะมาดูกันว่า dark saki ตัวเดียวเนี่ย จะ สู้กับกาทาโนซอได้ถึง wave ไหน เราจะได้เงินมาเท่าไหร่นะครับผม ไป เริ่มกันเลย นะ ยี่สิบนาที เรามาดู damage กันนะครับผม มีน้อง request มาว่าพี่ครับผมขอโนอา dark saki กับเน็กซัส ประมาณนั้นนะเท่าที่ผมจำได้ ผมก็เลยอ้อมนึกขึ้นได้คนเดียวอ๋อน้องขอมาก็เลยจัดให้ซะหน่อย แต่สำหรับวันนี้เนี่ยมันได้แค่ของชาวจักรวาลนะครับผม ก็คือจะได้แค่ dark saki ตัวเดียวนะครับ โนอาไม่ได้นะ เดี๋ยวโนอาเดี๋ยว อาจจะเอาไว้คลิปต่อไปนะครับผม เดี๋ยวดูก่อนว่าคลิปนี้ผลตอบรับดีไหม ถ้าคนดูเยอะ คนสนใจเยอะผมก็จะเอาโนอามาสู้ กับกาทาโนซอมกัน แต่อีกไม่นานครับผมจะทำรีวิว อ่า รีวิว ultraman โนอาอยู่ รอดูได้เลย วันนี้เราก็มาดูกับ dark saki กันก่อน มาดูกัน dark saki สำหรับด่านนี้เนี่ย จะไปได้ถึงไหนอะ ตอนนี้เราก็ได้ได้ตังค์แล้วนะ สี่หมื่น มันจะได้กลับไปเท่าไหร่ เอาแล้วตอนนี้ผมเป็น วี ไอ พี สอง นะ แล้วทีนี้มัน มันก็ เวลาชนะด่านเนี่ย มันจะคูณสองไปนะครับทุกคน เนี่ยสมมุติถ้าผมได้ สี่หมื่น เนี่ย ถ้าผมจบไปปุ๊บเนี่ย ถ้าผมแพ้ปุ๊บเนี่ย ผมจะได้ประมาณ แปดหมื่น นะครับ อ่ะ รอดูกันเลย ยาวๆครับ ยาวๆบอกเลย ยี่สิบ นาที แต่ไม่รู้ว่า dark saki จะตีได้ถึง ยี่สิบ นาทีไหม แต่ไทกะผมเคยลองแล้ว ถึงแน่นอน ไทกะได้ประมาณ เกือบเกือบสองล้านนะทุกคน <laughs> มันคูณสองไปนะ ได้เกือบเกือบสองล้านอะ เนี่ย เนี่ย หาตังค์ในเนี้ยง่ายๆเลย หาตังค์ในหมวดเนี้ย ถ้าตีวันหนึ่งนะ ต่อวันนะได้วันละเกือบสองล้านก็สองวันก็ สามล้านกว่าๆแล้วอะ ไม่ต้องแปลกใจนะว่าตังค์มาจากไหน <laughs> วิธีการฟาร์มเงินนะครับผม ผมก็ลงไว้ใน ในช่องแล้วนะครับผม ไปหาก็ได้นะครับผม ลองดูกันได้เผื่อใครต้องการนะ ฟาร์มเพชรก็มีนะ วิธีฟาร์มเพชร ฟาร์มเพชรอะไรอย่างเงี้ย ผมบอกไว้หมดแหละ โอ้ย ตัวนี้เริ่มยากแล้วเว้ย แสนนึงครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่แสนนึงแล้วนะ เอาครับผม จะตายไหม โอ้ ตัวนี้ถึกเว้ย เออ ได้แสนสามหมื่นแล้วนะครับทุกคน ไป ไปต่อครับ ไปต่อเรื่อยๆ อือฮึ ดึงมา ตอนนี้เลือดเรายังไม่ลดเลยนะ เลือดเรายังไม่ลดเลยนะครับผม ตอนนี้ไปต่อได้เรื่อยๆนะครับ ผมกะไว้ประมาณ สี่แสน ประมาณนั้น ต้องดูนะครับผมว่า จะถึงหรือจะเกิน อึดนักวะ แรกๆก็ตายง่ายหลังๆเริ่มอึดแล้วครับ เริ่มจะอึด อ่าล่วงไปแล้ว แสนแปดแล้วครับทุกคน จะถึงสองแสนกันแล้ว ถ้าเสียงผมแปลกๆไม่ต้องสงสัยนะครับ เหมือนจะเป็นหวัดยังไงก็ไม่รู้ อืม นี่มันท่าระเบิดแห่งความมืดนี่หว่า <laughs> ระเบิดทีหนึ่งจอนี่มืดหมดเลย โอ้โห มาเจอตัวนี้เลย เบาเลย damage เบาเลย ในใจผมอยากจะให้ dark saki เนี่ยมันก็ทำให้มัน damage แรงกว่านี้นะ อยากให้ทำโหดๆกว่านี้ dark saki มันมีใบก็จริง มันมีใบ มันมีมึนก็จริง แต่ว่า damage มัน ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ ผมว่านะ เนี่ยดูเลยเนี่ยมัน แสนแปดก็จึ๊กจึ๊กจึ๊กอยู่แค่เนี้ย damage ก็สองสอง เออมองไม่ชัด สองหมื่นแปด สี่หมื่นหนึ่ง อ่า ประมาณสองหมื่นแปดทุกคน damage damage ของ dark saki ประมาณนั้น ห้าหมื่นห้าหมื่น สองหมื่นสาม ห้าหมื่น ประมาณนี้ สูงสุดเนี่ยผมเห็นห้าหมื่น ห้าหมื่นเจ็ดใช่ไหม เออ โอ้เอาโดนฟัน โดนฟัน <laughs> dark saki โดนกาทาโนซอฟัน อือหือ แต่กับลูกน้องก็เยอะอยู่นะ สามหมื่นแปด ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ สองแสนสามหมื่น นะครับผม เงินที่เราได้นะครับ เอาละเราจะถึงไหม จะถึง สี่แสนไหม ผมกะไว้นะ สี่แสน มาดูกัน มา สองหมื่นเก้า โอ้ อืม damage ปิดนึง ไปหมุนพายุไปปุ๊บเออ ค่อยๆลดนะครับ เลือดค่อยๆลดนะ นี่ครับเนี่ย damage มันอย่างเงี้ย นี่เลเวลแปดสิบพอใส่ของลุงแล้วนะ เนี่ยครับเหมือนที่ทุกคนเห็นเลย damage มันแค่นี้จริงๆ แต่ว่าการ์ดผมอะพวกการ์ดพวกอะไรอย่างเงี้ยผมยังอัพไม่เต็มนะ พวกการ์ดพวกตัวมันอะอย่างตัวมันเนี่ยพันธะ พันธนาการอย่างเงี้ยผมยังอัพไม่เต็มนะ อืม เพราะว่าแค่นี้ก็สี่แสนเก้าแล้วทุกคน พลังโจไอพลังต่อสู้มันอะ สี่แสนเก้า ผมเลยลองเอามาดูแค่นี้พอไม่รู้ถึงไหน เอาให้ครึ่งหลอดแล้วเว้ย เบิ่มไป ไม่ไม่ตายทีเว้ย <laughs> ดึงก็ดึงอีก เลือดเราลดแล้วนะครับเลือดเราเริ่มลดแล้ว จึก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  จึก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  ปล่อยพลังจึกจึกจึก อืม แล้วเราก็ไม่ตายทันทีนะ อีกนิดนึงอีกนิดนึง เออนั่นแหละเอา จึกจึกจึกดึงไปดึงไปเออ เรียบร้อยครับผม สองแสนแปดหมื่น มาเราลุ้นกันถึง สี่แสนเราลุ้นกัน อีกนิดนึงนะ เนี่ยเริ่มตีลูกน้องไม่ค่อย <laughs> เริ่มตีลูกน้องเริ่มตีเบาแล้ว <laughs> ลูกน้องเริ่มเริ่มหนาแล้ว ลูกน้องมันเริ่มหนาแล้วเว้ย ตอนนี้ก็ผ่านไปประมาณ สิบนาทีนะครับผมตอนนี้ก็เหลืออีกสิบนาทีกว่า นะครับ ผ่านไปสิบนาทีเราได้มาสองแสนแปดหมื่น โอเค ดูกันอีกสิบนาที อืม หนาเตอะเลย หนาเตอะเลย ยืนฟัดตัวตัวเลยครับ ยืนฟัดตัวตัวเลย แต่มันก็ยังตีเราไม่ค่อยเข้านะครับ แต่เรายังตีมันเข้าอยู่ ถือว่าได้อยู่ ยังตีเราไม่ค่อยเข้า damage ก็ยังเหมือนเดิมนะ damage ก็ยังสองหมื่น สองหมื่นห้า หมื่นกว่าๆนิด damage ไม่ค่อยเดอไม่ค่อยแบบเวอร์วังอะไรเท่าไหร่ เป็น damage ปกติ โอ้ ถ้าติดคีย์ก็สี่หมื่น เมื่อกี้ครับ เมื่อกี้มีสี่หมื่นด้วย แหมยังไม่ถึงครึ่งหลอดเลยเว้ย โอ้โห เมื่อกี้เราโดนอะไร ทำไม damage อะไรแดงๆเมื่อกี้เหมือนเราโดนสักอย่าง นี่โดนใบไปละ อ่า เห็นไหมครับ มันมีใบมีมึนนะ dark saki ถ้าตัวมันโหดกว่านี้ damage แรงกว่านี้ ผมว่า เอาไป พี วี พี ได้นะ แต่มัน มันไม่โหดเท่าพวกตัวใหม่ๆ ตัวใหม่ๆจะโหดกว่า มันก็เลยเอาไป พี วี พี ดีกว่า ตัวนี้มันเหมาะกับ พี วี อี มากกว่า เอาเว้ย เลยครึ่งหลอดแล้ว สู้ๆ dark saki <laughs> ทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า ทำได้หรือเปล่า ได้หรือเปล่า หรือเปล่า ได้ไหม ตอนนี้นะครับ สถานการณ์ตอนนี้เราก็ จะเหลือครึ่งหลอดแล้ว <laughs> กาทาโนซอก็ยังไม่ตาย เราจะเหลือครึ่งหลอดแล้ว บึ้มบึ้มบึ้ม บึ้มบึ้มไป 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 เออ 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 <laughs> เออ จึก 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 ตายทีเถอะ เออ ตายครับ โอ้ ไม่ตาย ตอนนี้เราก็ สามแสนสามหมื่นแล้วครับทุกคน โอ้ ถึง สามแสนสาม แล้ว โอ้โอ้โห ไงเป็นไงล่ะ เจอท่าดึงดูด รู้จักท่าดึงดูดไหม <laughs> นี่ดึงมาดึงมา แล้วก็ นี่ระเบิดไป นี่ดึงดูด ดึงดูด <laughs> อ่ากาทาโนซอ โอ้โห ลด ลดทีนิดทีนิดทีนิด ลดไปกระจึงนึงครับ ค่อยๆลด ค่อยๆลด <laughs> โอ้เบามาก ตีนเบามาก ตอนนี้เราเหลือครึ่งหลอดแล้วนะครับ ครึ่งหลอดแล้วไง ครึ่งหลอดแล้วไง ดึงมา โอ้ย มันลดเบาเบา ลดเบามากเลย ไปไปไป ได้แค่ไหนเอาแค่นั้น สำหรับ dark saki แต่เราก็มีเบเลียวอยู่นะครับ เบเลียวผมก็ ใส่เผื่อๆมาด้วย แต่ของไม่ได้ใส่ของลุงนะ ใส่ของแดง แล้วก็ของลุงผสมผสมกัน damage ก็จะไม่แรงเท่าไหร่ ส่วนดักออฟนี่ไม่ได้ใส่ของเลย <laughs> ใส่มางั้นแหละ โอ้ยไม่ถึงครึ่งหลอดสักทีโว้ย ถึงสักทีโว้ย โอ้โห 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 ดูมันตีเรา ดูมันตีเรา กาทาโนซอตัวยักษ์ใหญ่เนาะ รู้สึกว่าจะใหญ่กว่าในซีรีส์ทีก้าอีกอะ ซีรีส์ทีก้ายังตัวเท่าทีก้าเลย ในเกมล่อตัวเริ่มเทิ่มเลย อืม ครึ่งหลอดแล้วทุกคน มันเหลือครึ่งหลอดแล้ว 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 อีกนิดนึง อีกนิดนึง อีกนิด อีกนิด อือ เกินครึ่งแล้วเว้ย ส่วนเรา ส่วนเราก็จะตายแล้ว ส่วนเราก็จะตายแล้วอีกนิดนึงเหมือนกัน ไม่ได้ต่างกัน นะ เราไม่ต้องหลบ เรายืนซัดกับมันเลย เอาเว้ย เอาเว้ย ใครจะอยู่ ใครจะไปครับผม บึ้มไปเลย อีกนิดเดียว นิดเดียว อืม ไม่ตายอีก ทนทายาทมาก เอาเอา ต่างคนต่างเหลือนิดเดียว เอา เออ ตายแล้ว ตายสักที สามแสนแปดหมื่นแล้วครับทุกคน แหม อีกนิดเดียวจะถึงสี่แสนแล้วเชียว ผมว่าไม่ถึงแน่นอน เพราะว่าดูจาก เลือด เลือดของ dark saki เนี่ย เลือดมันน้อยครับ ถ้าทางน่าจะโดน กาทาโนซอตบอีกทีนึงน่าจะ ลงไปกองกระลากมะม่วง <laughs> เลือดเหลือกระจึงหนึ่ง โอ้ ตัวนี้มีพิษด้วยเวย มีพิษด้วย มีโดนพิษด้วย มีขึ้นมาที่ว่าเออ <laughs> อยู่ข้างล่างนั่นแหละ ไม่ยอมขึ้นมาที่ตีไม่โดน อ่ะกาทาโนซออีกรอบ อีกเวฟ ตอนนี้น่าจะล่วงแล้วครับ เรานะล่วงไม่มาล่วง อ้าวไม่เห็นเลยตัวอยู่ไหนวะ เดี๋ยวเดี๋ยว บังคับไม่ได้ <laughs> เอาตายแล้ว dark saki ตายแล้วนะครับ ร่วมไว้อะไร <laughs> ไว้อะไรกับ dark saki หน่อย เดี๋ยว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  บังคับไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวฮัลโหล ฮัลโหล เออเออมาแล้วมาแล้ว โอเค ไปออโต้ใหม่ มองไม่เห็นตัวเมื่อกี้ ก็สรุปได้ประมาณนี้นะครับว่า dark saki เนี่ยของฟู ของฟูใส่คิตตันแล้วก็ อืมเลเวลแปดสิบ ก็จะได้ประมาณนี้ครับ สู้กับกาทาโนซอได้สามแสนแปดหมื่นนะครับผม แต่ถ้าบวกอ่าบวกให้มันเต็มบวกพวกพันธนาการอะไรเงี้ยอีก ก็จะได้ประมาณ ประมาณนี้แหละครับผมว่าไม่น่าเกินสี่แสนนะ แต่ผมอาจจะไม่ถึงด้วยเพราะว่า น่ะเวลาหมดก่อน <laughs> นี่ครับผมเวลาหมดก่อนพอเวลาหมดปุ๊บ ก็จะได้ประมาณนี้ ก็นี่ครับผม จำนวนเงินที่เราได้นะครับ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นอ่า เมื่อกี้ผมได้ประมาณสามแสนแปดหมื่น สามแสนแปดหมื่น ถ้าคูณสอง เอถ้าคูณสองไป เอ๊ะทำไมเราที่ผมรู้มันมันได้เยอะวะ <laughs> แป๊บนะ ถ้าสามแสน สามแสนแปดหมื่นนะ คูณสอง เป็นเจ็ดแสนหก แล้วถ้าคูณสามล่ะโอเค มันคูณสาม อ๋อตอนนี้ผมเป็น วี พี สองแล้วไง ถ้าถ้าผมเป็น วี พี หนึ่งอ่ะ เอ้ยเออใช่ใช่ <laughs> โอ้ยงงแล้ววะถ้าผมเป็น วี พี หนึ่งอ่ะมันจะคูณสองอ่ะ แล้วทีเนี้ยผมเป็น วี พี สองไงมันก็เลยคูณสามเข้าไปเป็น หนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นอ่ะประมาณนี้นะครับเนี่ยของที่ได้ก็ประมาณนี้ มันก็จะ บวกบวกขึ้นไปอีกนะครับผมสำหรับคนที่เป็น วี ไอ พี นะ รับของของก็ได้เยอะขึ้นอะไรเยอะขึ้นนะครับผม โอเคนะครับก็ประมาณนี้สำหรับ dark saki อ่า ตัวนี้เลย สำหรับ dark saki ตัวนี้นะครับ ก็เอาไปสู้กับกาทาโนซอก็ประมาณนั้นให้หาสามแสนแปดหมื่น คูณสามเข้าไปก็ล้านกว่า <laughs> โอเคครับผมวันนี้ผมก็จะ มาเล่นให้ดูแค่นี้นะครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปต่อๆไป อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ โอเคครับไปแล้วครับผมบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่ครับผม